ค่ะ แนวทางนะคะ ลาวพัฒนา วันศุกร์วันที่ 15 กันยายน พ.ศ. 2566 นะคะ แนวทางของคุณพ่อวังสามขานะคะ วิ่งรูดบนล่างนะคะ วิ่งรูดบนล่างเด้อค่ะนะคะ หางวดก่อนบ่เห็นเด้อค่ะท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยหลายๆ นะคะ ผลที่ออกมานะคะ เข้าจักหลุดนะคะ คุณพ่อเพิ่นก็ได้ให้แนวทางมานะคะ วิ่งรูด 9 กับ 2 นะคะ ให้ 9 กับ 2 นะคะ วิ่งรูดนะคะ บนล่าง 9 กับ 2 จับคู่นะคะ 29 26 23 นะคะ 93 96 เอา 92 นี่ ชนกันเด้อค่ะพี่น้อง กันเบิ้ล 99 กับ 22 กันเบิ้ลนะคะ คุณพ่อมันก็บอกว่าขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ที่เฮ็ดให้เอฟซีทางช่องเสียเงินนำนะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ เพิ่นก็เน้นให้นะคะที่ 9 นะคะ เน้นให้ที่ 9 เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของคุณพ่อวังสามขานะคะ วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 2 จับคู่ 9 2 9 2 6 2 3 93 96 92 สังเกตเด้อค่ะ ชนกัน 9229 การเบิ้ล 99 กับ 22 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้นะคะ เป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าทางช่องเองก็ได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ก็ขอให้เอฟซีทางช่องเอาไปพิจารณาเอา เอาไปเบิ่งกับสำนักอื่นๆนะคะเนาะ เอาไปถ่าแนมเบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สวัสดีค่ะ